พ่อดินอยู่บ่
พูดซึ่งงานพูด
เย็น
ว่าไงล่ะเพื่อน
กูไอ้เสื้อไปหาอะไรกินไปอยู่บ่
ไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวกูล้างหน้าแปรงฟันก่อน
เออเดี๋ยวกูมาหาไปเด้อ
เออ
ฟัง
ห่วยมันคือสร้างตื่นเสาแต่มื้อนี้
ธรรมดาเนาะคงกำลังเป็นบ่าว
สิไปทางไหนล่ะบักล่ะคือส่งฝ่าวแท้
โอ้บักตำส่วนหาเนื้อกิน จะน้อยมันก็มา
พ่อดินอยู่อยู่บ่
พูดมันอาบน้ำแล้วนั่นหันนี่มันแต่งตัวอยู่ที่งานพูด ไปหาหยังล่ะสู
โอ้ก็ว่าสิไปหากบหาเขียดแถวนี้ล่ะบ่
ระวังเนี่ยล่ะงูเหี่ยวเกี่ยวของหลาย
ครับครับ
ไปเดี๋ยวตั้ม ผมไปกันเด้อพ่อ
เออมันหมานเด้อสู
ครับครับ
เท่าเฮ็ดแนวกินให้ข่อยกินแหน่
เจะสิกินกับหยังล่ะ
เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดมาโลด
สวัสดีครับ
โอ้หลายวันซ้อซ้อเนาะ
ได้แล้วครับต้นบกม่วง
นี่ล่ะนี่สามสี่ต้นนี่ล่ะ
สามต้นนี่บ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้สบายมากพี่ใหญ่ซ้ำนี่ โอ้ต้นยังพ่อใหญ่ก็นักแก มาแม่พ่อใหญ่มา ดึงซอยกัน
ห่วยเขาก็ว่าแต่ตัวสิเอาขึ้นผู้เดียวได้นี่ล่ะ
มาสร้างมาเนาะ
คือยังคุยกัน แค่ข้าวไหวเนาะ โอ้ โอ้
เดี๋ยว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 
ยังล่ะ
อีหยังล่ะนั่น
ห่วย กระเป๋าเงินตัวนั้น
ห่วยพอดีตอนนี้ยังไปซื้อเรา
โอ้ยบักฮานี่มันก็ออกไปเพื่อแม่งพ่อกูเสียงใดไปไปพ่อกูเบิ่งเพื่อแม่งพ่อกู
ไปไปไป
โอ้ย เมื่อยสิเด้
หำพอยืมเงินเนี่ยพอสิไปแก่
โอ้ได้ได้ได้ครับได้ อ้าว ขึ้นเสียไปไหนนอกบ้านนี่เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวเด้อ
ห่วย เอาไปแก่ สร้างว่า
อ้าว มันมีแต่พ่อใหญ่บัน
นี่ยังไงล่ะบ้านนี่คือสิได้แก่
เดี๋ยวนะผมลองหาทางมาก่อน
เออหาเบิ่งหาเบิ่งหาเมียนำทาง
โอ้ย ตายได้บัน
ว้ายหาหยังล่ะไอ้
โอ้ยว่าหาไดโนเสาร์นี่แหละครับ
ว้ายกวนตีนเถอะเนาะบ้านนี่ หาหยังล่ะ
หากระเป๋าเงินหาเอ้ยมันเหีย
ใส่กระเป๋าจับไปได้แบบนี้อยู่บ่
ใจแจ๋มาเบิ่ง โอ้แม่นแม่นหำเห็นอยู่ไสล่ะ
คุณแล้วทางเขาให้เขาคุณเอามันเฮียอยู่กลางทางคุณ
โอ้
โอ้ก็ว่าจะเอาไปซื้อเราก็อยู่บุกนี้มันหามาซื้อหรอก
เห็นแล้วบ่หามกระเป๋าเงินนั่น
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
โอ้ยได้แก่แล้วเนาะกูบัดดานี้
มามากินข้าวอย่าสิขี้โม้หลาย
ไปไปไปหามกินข้าวนำกันเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ
เอาครับไปไป ยิ้มเหลืองมากกันนะลุง
เออขับรถดี
ครับครับ ขอบใจตัวร้ายนะครับถ้าบ่ได้ตัวนี้อายคงบ่ได้เงิน เมื่อดอก
ครับครับครับ
ไปก่อนลุงไปก่อนไปก่อนครับ
ไปไปไปโชคดี
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบใจหลายมื้อนี้
ไปไป
เงินกูเก็บได้กูเลยบ่ได้แก่ครับ
ไปเอาเมื่อเมื่ออีกเขา